สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาหาเห็ดเด้อบัดนี้นัดกับพี่จอยไว้แพทย์ข้าได้เอาเห็ดไปให้อันพี่คนหูจักอยู่บัดที่นี่ เอื้อยแล้วก็เข้าป่าหาเห็ดอะไรบัดนี้แพทย์ก็เลยแวะข้างทางมาเรื่อยบ้านได้พ่อเห็ดพ่อดอกอยู่จ้ะ จุดนัดพบเอื้อยแล้วก็แยกไปแล้วจะรับไปทางไหนโทรกับบ้านได้รับ บ้านได้พ่อกันอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็มาหาเห็ดไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะ สิมีเห็ดบ่เนาะคือแห้งเขาแค่มาหาเห็ดมันปูเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้แพทย์มากับแฟน เอารถมาแล้วก็กะว่าสิ มาพักโรงแรมนอนอยู่กับพี่จอยจะคืนนึงแล้วก็สิเมื่อสินะแต่เพิ่นก็สิอยู่ต่อเพราะเพิ่นมี holiday แพทย์มาแค่อันวันหยุดจ้ะ ไปเฮามาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องจ้ะสิมีเห็ดให้มาดามเก็บบ่เนาะนี่เนาะ แห้งคัก พ่อแม่พี่น้องเว้าก็เว้าวันได้เห็นเห็ดมันปูพ่อดอกนี่มาพอแต่เห็ด เห็ดอัน เห็ดแดงเห็ดกอเฮานี่ เห็ดน้ำหมากเฮานี่เนาะ อันนี้ก็เอา พอเห็ดหยังก็เอาเป็นขวัญกะตา บ่มันเห็นเห็ดมันปูพ่อดอกพี่น้อง จะแม่นเล่าแหลงคักแหลงแน่เนาะโอ้ย ผมเสือเพิ่นไหวคือเก่า หาต่อพี่น้องจ้า เอานี่เก็บแต่เห็ดอันนี้ละพี่น้องเนาะเก็บรอไปก่อนเก็บรอเห็ดมันปู พอเห็ดใดก็เอาเห็ดนั่นล่ะจ้ะ มากับแฟนแต่ว่าแฟนเขามาน้ำแพทบ่ได้เด้อ <laughs> โอ้ยแล้วมายางสิแล้วล่มตายเลยพี่น้อง ถ้าเขามายางในปางสีน้ำเฮาบ่ได้ ป๊าดให้ลูกหลานเห็นแน่เด้อจักดอกเห็ดมันปูเอ้ยบ่อนเห็นพ่อดอก มาต่อพ่อแม่พี่น้องเห็ดบ่มีก็อัน <laughs> มื้อนี้เอารถสิ่งมากับแฟน <laughs> สองตายายพี่น้องนัดกันกับพี่จอยพี่จอยไปฮอดโรงแรมแล้วแพทก็เลยว่าเดี๋ยวแวะมาเบิ่งป้ายจักหน่อยเดี๋ยวก็สิไปเช็คอินสิไปอันนี้ พากันไปจองโรงแรมเช้านอนจักคืนหนึ่งจ้ะ กับมื้ออื่นก็คอยแยกย้ายกันไปเนาะ <laughs> เอารถอันนี้รถเก่าแฟนแฟนแล้วมีรถเก่าก็เลยพากันเอารถคันเก่ามาขับจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมาลุ้นนำกันเด้อว่ามาป่าใหม่สิมีเห็ดบ่เนาะ โอ้ยนึกว่าสิบ่พอเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นเราแห้งคักเนาะนี่แหมตะเลือดตนเห็ดคักเด้อ เห็ดแหมตะเลือดตนเนาะบ่ ทางเดนมาร์กบ่มีฝนเด้อจ้ะเด้อ เก็บเราเลยล่ะนี่ นี่เราแห้งแล้วนี่ เอาไว้ก็แห้งซื่อๆได้นี่คันบ่เก็บนี่ โอ้ตายแล้ว เลือดตนเห็ดคักเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งความแห้ง ย่างมาโดนเติบแล้วค่อยสิพอ <laughs> เห็ดอย่าเกิดเพราะแห้งแล้ว แต่ว่าฝนบ่ตกมาห้ามเพิ่นเนาะ ตะเลือดตน นี่จ้ะ มึงทีละเก็บฝุ่นออกนะ พอได้เก็บก็มีแห้งใจแล้วล่ะ เอาอีกแล้วแพทเห็นเห็ดตัวนี้แพทนึกว่าเห็ดผึ่งมันบ่แม่นเด้อพี่น้องหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกพุ่นนะ ห้าดอก มันบ่แม่นเห็ดผึ่งเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นจ้ะแล้วก็มาเจอเห็ดมันปู นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ ฝนบ่ตกนี่แล้วเรื่องของเรื่อง อืมแต่เลือดตนเล่าค่ะ เก็บเอาหน่อยตามหน่อยนี่แหละ เพราะว่า พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ด พ่อแม่พี่น้องสิว่าพามาเก็บเห็ดคือบ่ได้เก็บเห็ด <laughs> นี่จ้ะ เก็บเอาตามหน่อยนี่แหละมันบ่มีฝนมันบ่ตกมันบ่ขึ้นพี่น้อง แต่อยากหัวบ่ จ้ะ ต่างว่ามาเที่ยวนำเนาะ ต่างว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวนำ มาเที่ยวด้วยอ่ะ มาเที่ยวกับแฟนนำแล้วก็มาเก็บเห็ดนำ มีอีกปะ จังเห็นอยู่เมื่อกี้นี่เด้โอ้ยคุณนะเราอยากขึ้นคักเลยนี่เห็นบ่เนี่ย เพิ่นอยากขึ้นคักแล้ว มันขึ้นบ่ได้แล้วมันบ่มีฝนเนาะ สิดันขี้ดินแกนขึ้นมาได้จังได้แมันบ่ ตะละตนค่ะอุ้ย แนมดีๆมีอีกบ่ อุ้ยเสียงท้องห้อง หิวเข่าวกับพ้องนั่น ยามใดก็หิวแต่เข่า <laughs> แล้วนะ กี้นี่ว่าเห็นอีกอยู่นะ ทางใดบุ นี่แนมเห็น ไหมบุนี่โอ้พี่เด้ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะตะเลือตนค่ะเบิ่งทีละ อืม ฝนตกลงมานี่คือสิขึ้นเต็มป่าอยู่ดอก แล้วอย่าขึ้นเพราะแห้งแล้ว เสือบ่มคักแล้วเนาะ เก็บเอาตาม นี่หน่อยก็เก็บตามหน่อยละจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้เก็บฟิวหลายๆคือเพิ่นจักเทื่อดอก เนาะ โอ้ยตรงนี้พี่น้อง ว้าว นี่เอ้ยว้ายเจอแจ็คพอตอยู่ตัวนี้นี่ งามอยู่งามอยู่หมองนี้เนาะเอ้ยดีใจดีใจ ดีใจหลายๆเด้อที่เดี๋ยวมาเจอนี่เนาะ อุ้ยซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนี่ยเห็นบ่ อืม นี่แห้งเบิดพี่น้องตะเลือดตน ขันแล้วพอแห้งนี่แล้วก็สิงามค่ะคุณนะ มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ นี่โอ้ยตะเลือดตน เก็บเอาตามแห้งนี่ละอืม ซุ่มนั่น จงไว้ก่อนก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง กลุ่มใหญ่อยู่เด้อมองนี่นี่ นี่จ้ะเห็นบ่ อ้าวติโช หักเอาเลย ให้ขาให้เสื้อแล้วสิได้อยู่ โอ้มองนี่ โอ้อุ้มนี่ง่ายเติบจ้ะ โอ้ยถ้าเราบ่แห้งนี่เนาะให้เพิ่งตีละพี่น้อง พูดนะ เสียดาย นี่เบิ่งตีละเอ้ยจะว่าแห้งเบิด แห้งคักหลายก็เอาบ่ได้ แต่เลือดตนเห็ดเนาะ เบิ่งตีละแต่เราไปแช่น้ำแล้วก็สิอันนี้ซืนมากอกอยู่ดอก เบิ่งห้อยขาเรา แต่ละต้นเห็ด ไปแต่เอาหนามาหดให้เด้เนาะ มันอยู่ไกลๆงาน <laughs> แต่ก็โชคดีนะที่ยังได้มาพอเพิ่นอยู่นี่เนาะ โชคดีอยู่นะคะเด็ก คันอันนี้เนี่ยกุ้มใหญ่เลยได้อนี่พี่น้องเนาะพุ่นทั้งพุ่นอีกเด้อจ้ะ บ่ได้มีแค่นี้เด้อจ้ะเด้อค่อยๆพาเล่มเก็บไปเนาะ จ้ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำกับพี่จอย เพราะว่าแพท ตำบักฮุงมาอยู่ เห็ด ห่อข้าวห่อน้ำมา โอ้งามอยู่ตัวเด้อหมองนี่พี่น้องจ๋าโอ้ยโชคดีอยู่ตัวละโอ้ยพุ่นน่ะเป็นกลุ่มโอ้ย เสียดายเนาะ เสียดายที่เพิ่นแห้ง บ่เป็นหยัง เก็บตามแห้งนี่แหละจ้ะ นี่เห็นบ่พี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องจ๋านี่โอ้ยตะเลือตน นี่ ได้เก็บแล้วได้เก็บแล้ว นึกว่าสิบ่ได้เก็บ ได้เก็บคือเก่า จ้ะ เก็บตามแห้งนี่แหละเนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวสุดใหม่เพิ่นก็ออกมาอีก ขางามอยู่ เดี๋ยวสุดใหม่แล้วก็ออกมาให้ได้เก็บอีกถ้าฝนตกนะ บ่ต้องกลัวพี่น้อง มันเป็นพื้นที่ของเพิ่นเนาะ จังใดเพิ่นก็ขึ้นมาคือเก่าเดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวผ้าเล่มหวนกลับไปเก็บเล่มทั้งผุนเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ เนี่ย โอ้ยเห็ดจะเกิดจะเกิด เล่มเอา บ่ได้ไปให้บักหลาใส่ตุ่มมามา หนีลูกเที่ยวได้มานี่ ออกมาลูกพันได้ตื่นอยู่ <laughs> เพิ่นบ่ได้สนใจนะพวกเฮาดอกพี่น้องไปโลดเพิ่นว่า ลูกก็ได้ บ่ได้สนใจนะแม่แหละ ให้เขาใหญ่เป็นเบิงเป็นบาวกันล่ะเนาะ จ้ะ แห้งตะเลือดตน เดี๋ยวไปเข้าโรงแรมเพิ่นก็สิเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไป ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> อ้าวแต่เก็บอยู่ตัวละพี่น้องเบิ่งจิล่ะ ตั้งไว้แห้งๆเนาะ มีแห้งก็เก็บตามแห้งแล้ว สิเฮ็ดแนวใดกันนะเนาะ มึงดอกเพิ่น เพิ่นได้ฝนเพิ่นก็สิออกมางามค่ะ ผีกลุ่มหนึ่งเฮ้ยสาบลาบอยู่ กลุ่มนี่กลุ่มใหญ่เลยเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวฝนตกมาเจอกันใหม่ เห็นบ่ งามกระดอก นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า งามแบบแห้งๆเนาะ ตัวนี้เย็นซุ่มอยู่จ้ะ ตัวนั้นจงไว้ก่อน อยู่ข้างหลังอีกพี่น้อง มาถือหล่องแล้วค่ะ มาถือมองเพิ่นอยู่เด้อนี่ ได้เก็บอยู่จ้ะ โอ้ยพุ่นนะ <laughs> จงไว้ก่อนซะบ่ท่านอย่าไปแตะเราบันไดพี่น้องหรือว่ากิ่มเอาซะตัวนี้ กิ่มเอา <laughs> พอแล้วพอแล้วบ่ไปเอาแล้วดอกจงไว้หันละพุ่นนะ เพื่อฝนมาเนาะ มาเอานี่มาเอานี่ น้ำนี่ พอเอาได้อยู่โอ้มึงนี่หลายอยู่เด้อนี่ว้ายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำแผดเด้อนี่เด้อเบิ่งเบิ่งเห็นหยังบ่นี่โอ้ เลิศนะคะ อืมกองจุนพูนอยู่ เห็ด เดี๋ยวสิเคลียร์มา พุ่นนะ เอาซ้ำนี่ล่ะ ตัวนี้ซุ่มซุ่มอยู่เพิ่นมาอยู่หลีอยู่น้ำแก่ใหม่แล้วก็พ่อได้ซุ่มอยู่เนาะพุ่นนะ พอได้เล็มอยู่ พอได้เล็ม จ้ะ บ่น่าเชื่อว่าสิได้มาพาพี่น้องเก็บเห็ด ย่างเข้าป่าแหลกบ่มีพอดอก มาป่านี่ล่ะไข่แหน่อยู่ นะ ตัวนี้ กิ่มเอาเลย <laughs> ลูกตื่นแล้วพี่น้องแม่อยู่ไหนเพิ่นว่าก็เลยว่าแม่อยู่ในป่าลูกมาเอาแม่สิกลับมาย่ามใดเพิ่นว่า ก็เลยว่าอุ้ยพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อแล้วสิโจมขึ้นมาให้เบิ่งเด้ออุ้ย เฮ็ดเบิ่งเบิ่งถ้าเบิ่งขาแล้วโอ้ยน่ะโอ้ยขี้ดินตัวละนึกว่าขา <laughs> นี่จ้ะ มาดามเจ้าก็ได้ เลยว่าแม่สินอนนี่ได้ลูกเพราะว่าปึ๊บปั๊บน่ะนะว่าเมื่อวานแฟนแพทย์เรากลับบ้านดึกแพทย์ก็ บ่ทันได้คุยกับแฟนบ่ทันได้ส่วนกัน มื้อเช้าก็เลยว่าเอาจังไดล่ะเฮาผมว่าเมื่อวานแล้วว่าเราปวดหัว เราเลยพันได้บอก ให้คำตอบ คันว่าเราดีขึ้นแล้วก็สิมาจังสินะ ที่นี่ลูกตื่นมาบ่เห็นแม่เสร็จแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนอนกับไอ้กับเลยว่าไปก็ไปลูก เจออีกแล้วกลุ่มหนึ่งจ้า นี่นี่โอ้ย งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย งามตามแห้งๆนะจ๊ะ จ้ะ โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยได้เก็บอยู่นึกว่าแห้งปานนี่สิบ่ได้เก็บเห็ด บอกแฟนอยู่ว่าเจ้าสิได้เก็บบ่ได้เก็บเด้อทีรักเอ้ย แล้วแต่ว่าบ่ได้เก็บก็บ่เป็นหยัง ดอกน้อยๆจงไว้ก่อนเนาะ แม่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย ผี ดอกหนึง เห็นบ่ดอกน้อยๆเพิ่น อันละจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มีแล้ว อุ้ยได้เห็ดดีใจดีใจ ดีใจอยู่จ้ะโอ้ยซ้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้ออื่นถ้ามีโอกาสก็สิเลาะหาอีกอยู่หาไปเรื่อยแต่มันสิบ่มีคือสิบ่มีเห็ดให้เฮาเก็บดอกเพราะว่าเพิ่นบ่มีฝนเนาะมันแห้ง แห้งคักแห้งแน่ แล้วบ่ได้จอยกันก็เอื่อยซ้ำ จอยกันก็สิจกตาคือกันเราบ่มีเห็ดให้เก็บเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้านั่นละจ้ะไปแล้วจ้ะเดี๋ยวสิไปหาพี่จอยอยู่โรงแรมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเก็บเห็ด แห่งเห็ดเหี่ยวน้ำแผดมื้อนี้ <laughs> ได้หลายเติบอยู่ได้หลายอยู่พี่น้อง ตามมาบ่มีเห็ดพุ่นนะแค่กันยังได้หลายอยู่ ซ้ำนี่กับพ่อกินแล้วนี่เนาะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ เฮงๆรวยๆจ้ะปลอดภัยจากโรคร้ายจากโควิดเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอให้คลิปวิดีโอของแพท ไปค่ายไปซอยพ่อแม่พี่น้องได้คลายเครียด จากโลกที่เฮาบ่เคยบ่เคยพบเคยพอจ้าว่าโรคอีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็สู้ๆกันไปจ้ะไปแล้วจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ